รายการนี้ได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนและพันธมิตรของพันธกิจจอยซ์ ไมเออร์
รู้ไหมความอดทนไม่ใช่แค่ความสามารถในการรอ แต่เป็นการรักษาท่าทีของเราระหว่างรอคอย มาค่ะมีบางคนต้องตั้งใจฟังตรงนี้ให้ดี ความอดทนไม่ใช่แค่การรอคอยเฉยๆ ถ้าพระเจ้าให้คุณรอคุณก็ต้องรอ แต่คุณเลือกได้ว่าจะรอด้วยท่าทีที่ถูกต้อง หรือจะรอด้วยท่าทีที่มีแต่ความทุกข์ ยินดีต้อนรับสู่รายการชีวิตเปี่ยมสุขทุกวัน ฉันดีใจมากที่วันนี้คุณเปิดชมรายการของเรา เพราะคงไม่มีประโยชน์ ถ้าฉันจะพูดโดยที่ไม่มีใครดูอยู่เลย ฉะนั้นขอบคุณทุกคนค่ะ เรากำลังพูดถึงความกลัว มันเป็นสิ่งที่เราทุกคนต้องเจออยู่แล้วในแต่ละช่วงเวลาของชีวิต บางคนมีความกลัวหลายอย่าง บางคนอาจจะไม่ค่อยกลัวอะไรเท่าไหร่ แต่ตราบใดที่เรายังมีชีวิตอยู่ แน่นอนว่าความกลัวจะต้องมาเยือนเราและความกลัวมาจากมารซาตาน เพราะว่าพระเจ้าไม่ได้ประทานใจที่ขลาดกลัวแก่เรา แต่ประทานใจที่ประกอบด้วยฤทธานุภาพความรักและการบังคับตนเองแก่เรา อย่างเดียวที่ฉันคิดว่าสามารถเอาชนะความกลัวได้ คือความเชื่อ เมื่อไรที่ความกลัวเข้ามา ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่สามารถทำสิ่งที่เราเชื่อว่าเราควรทำหรือสิ่งที่เราอยากทำได้ แต่หมายความว่าความกลัวกำลังพยายามขัดขวาง ไม่ให้เราทำแต่จริงๆแล้วคุณทำได้ถึงแม้จะรู้สึกกลัวก็ตาม หัวข้อคำเทศนาที่ฉันเทศบ่อยๆ นอกจากนั้นก็ยังเขียนเป็นหนังสือด้วยชื่อว่าทำทั้งที่กลัว คุณทำอะไรได้มากมายถึงแม้จะกลัวอยู่ก็ตาม ฉันมีเพื่อนที่กลัวการนั่งเครื่องบิน แต่สามีของเธอต้องบินตลอดเพื่อทำธุรกิจส่วนลูกๆก็โตออกไปดูแลตัวเองกันหมดแล้ว ทั้งที่เธอน่าจะได้เดินทางกับสามีบ่อยๆ หรืออาจจะเพิ่มเวลาส่วนตัวเข้าไปด้วย หรือวันหยุดพักผ่อน หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่เธอจะไม่ยอมไปนอกจากจะขับรถไป เพราะฉะนั้นบางครั้งพวกเขาต้องใช้เวลานานแบบต้องขับรถมากกว่า ยี่สิบ ชั่วโมง เพื่อให้เธอได้ไปด้วย จนเธอมีโอกาสฟังฉันสอนเรื่องทำทั้งที่กลัวพอถึงจุดหนึ่งเธอเลยตัดสินใจว่าเธอจะยอมนั่งเครื่องบิน เธอจะไปถึงจะรู้สึกกลัวก็ตาม เธอเล่าให้ฉันฟังว่าแรกๆที่เธอขึ้นเครื่องบิน เธอรู้สึกเหมือนอยากจะอยากจะอ้วก เธอรู้สึกวิตกกังวล เธอไม่แน่ใจว่าเธอจะทำได้ไหม เธอรู้สึกเหมือนเป็น panic attack แต่เธอก็สู้กับตัวเองบอกว่าไม่ยังไงฉันก็จะทำให้ได้ถึงแม้ ต้องทำทั้งที่กลัวก็เถอะ แล้วคุณรู้ไหมตอนนี้ เธอไม่กลัวการนั่งเครื่องบินอีกเลยเธอเดินทางกับสามีตลอดเวลา ทำให้ทั้งคู่มีช่วงเวลาดีๆด้วยกัน อย่าปล่อยให้ความกลัวขโมยชีวิตของคุณ อย่าปล่อยให้ความกลัวขโมยความสัมพันธ์ของคุณ อย่าให้ความกลัวขโมยความสุขของคุณ พระเจ้าอยากให้คุณมีชีวิตที่ดี แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือคุณมีศัตรู ก็คือซาตานหรือมารซาตาน และมันไม่อยากให้คุณมีความสุขกับชีวิต มันอยากให้คุณกลัวตลอดเวลา ในบางครั้งช่วงเวลาที่เรากลัวที่สุดคือตอนที่เรากำลังรอคอย ให้พระเจ้าทำบางอย่างในชีวิตเรา บางทีตอนที่คุณอธิษฐานเรื่องนั้น คุณอาจจะเชื่อหมดใจจริงๆ คุณมั่นใจว่าพระเจ้าต้องเข้ามา ช่วยในเรื่องที่คุณกำลังลำบาก แต่มันนานมากแล้วที่คุณอธิษฐานเรื่องนั้น และแล้วความสงสัยก็ค่อยๆเข้ามา คำโกหกของซาตานก็เข้ามาอยู่เรื่อยๆ มันไม่เกิดขึ้นหรอก มันไม่เกิดขึ้นหรอก มันไม่เกิดขึ้นแน่ๆ ไม่ได้ยินอย่างอื่นเลย ที่คุณได้ยินมีแต่พระเจ้าโกรธเธอ พระองค์ไม่ช่วยเธอหรอก ความเชื่อเธอไม่มากพอ มันจะมีเยอะมาก คำโกหกนับไม่ถ้วนที่คุณแทบจะนับไม่ไหว ตอนนั้นแหละที่คุณจะต้องมีความเชื่อ อาจารย์เปาโลเขียนถึงทิโมธีว่าท่านจงต่อสู้อย่างเต็มกำลังด้วยความเชื่อ และเราก็กำลังต่อสู้แต่มันแตกต่างจากการต่อสู้ของมนุษย์ในทางเนื้อหนัง เราต้องยกโล่แห่งความเชื่อขึ้น ซึ่งเป็นยุทธภัณฑ์ที่พระเจ้าประทานให้เรา ยุทธภัณฑ์ฝ่ายวิญญาณที่พูดถึงในเอเฟซัสบทที่หก ให้เราบอกว่าไม่ว่าฉันจะรู้สึกยังไง ไม่ว่าจะนานแค่ไหนก็ตาม ฉันเชื่อในพระเจ้า คือฉันก็บอกไม่ได้เหมือนกันว่าทำไมบางเรื่องถึงต้องใช้เวลานานกว่าเรื่องอื่นๆ บางครั้งฉันอธิษฐานแล้วได้รับคำตอบภายในวันเดียวเลย หรือบางครั้งฉันอธิษฐานพอถึงเวลาที่พระเจ้าตอบคำอธิษฐานฉันก็ลืมไปแล้วว่าเคยอธิษฐานเรื่องนี้ จนพระเจ้าต้องเตือนเจ้าจำไม่ได้เหรอว่าเมื่อก่อนเจ้าเคยอธิษฐานขอเรื่องนี้ ฉันไม่รู้เลย มีแต่พระเจ้าเท่านั้นที่รู้ว่าเมื่อไหร่ และฉันคิดว่าถ้าคุณอยากมีสันติสุขและมีความสุขกับชีวิต คุณต้องเชื่อว่าเวลาของพระเจ้านั้นสมบูรณ์แบบที่สุดสำหรับคุณ ในสดุดีกล่าวว่าวันเวลาของข้าพระองค์อยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ อย่างหนึ่งที่เรามักจะเป็นตลอดคือเราชอบตั้งคำถามตลอดว่าเมื่อไหร่พระเจ้าเมื่อไหร่ เมื่อไหร่พระเจ้าเมื่อไหร่ เมื่อไหร่จะถึงเวลานั้นสักที รู้ไหมพูดตามตรงนั่นเป็นส่วนหนึ่งของการเป็นผู้เชื่อใหม่ คุณจำได้ไหมถ้าคุณมีลูก ตอนลูกยังเล็กๆ แล้วคุณพาเขาไปเที่ยว จะถึงหรือยัง จะถึงหรือยัง เมื่อไหร่จะถึง เมื่อไหร่จะถึง แต่พระเจ้าอยากได้ยินแบบนี้มากกว่าว่า ลูกรู้ว่าพระองค์จะเข้ามาช่วยในเวลาที่เหมาะสมแน่นอน รู้ไหมแค่เพราะพระเจ้ายังไม่ได้ให้คุณผ่านเรื่องนั้นไปได้ ก็ไม่ได้หมายความว่าพระองค์ไม่ได้ทำอะไรกับเรื่องนี้เลย ดังนั้นอย่างหนึ่งที่ฉันจะฝึกพูดเวลาที่ฉันสงสัยก็คือ พระเจ้ากำลังทำงานอยู่ แทนที่จะพระเจ้าพระองค์ไม่ทำอะไรเลยเหรอ หรือพระองค์ทำไมไม่ทำอะไรเลย อย่าพูดอย่างนั้น เพราะว่าพระเจ้าทำงานแทนคุณเสมอ ให้พูดว่าพระเจ้ากำลังทำงานอยู่ คุณรู้ไหมพระเจ้าให้เรามีใจปรารถนา พระองค์ประทานความฝันและความหวังให้กับชีวิตเรา แต่พระองค์ไม่ได้ให้เรารู้เรื่องเวลาว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ เรื่องนี้พระองค์เก็บไว้เป็นส่วนตัว ทำไมพระเจ้าถึงไม่ให้เรารู้ เกี่ยวกับเวลา ก่อนอื่นเลยบางครั้งถ้าเรารู้ว่าต้องรอนานแค่ไหนเราอาจจะยอมแพ้ทั้งที่ยังไม่ได้เริ่มต้นด้วยซ้ำบางครั้งถ้าเรารู้ว่าเราต้องผ่านอะไรระหว่างรอคอยเราคงจะยอมแพ้ตั้งแต่ที่ยังไม่ทันลงมือ โดยส่วนตัวฉันเชื่อว่าพระเจ้าชอบความลึกลับ ฉันว่าเป็นเรื่องดีสำหรับเราที่ไม่ต้องรู้ทุกอย่าง หนังประเภทหนึ่งที่ฉันชอบดูคือ หนังแนวลึกลับฉันชอบมาก นั่งดูไปอินไปกับเรื่องรอดูว่าเมื่อไหร่มันจะมา รอดู ตอนจบว่า ใครจะเป็นคนทำหรืออะไรก็แล้วแต่ และฉันคิดว่า จริงๆแล้ว ความลึกลับทำให้เราตื่นเต้น คือพวกเราชอบคิดว่าเราอยากรู้ว่าอนาคตของเราจะเป็นยังไงแต่คุณอยากรู้จริงๆหรอคุณอยากจะรู้จริงๆหรอว่าทั้งชีวิตของคุณจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างแล้วมันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ฉันว่าไม่นะ เพราะอย่างแรกเลยถ้าคุณรู้ทุกเรื่องที่เป็นเรื่องดีๆ ถ้ามันเกิดขึ้นจริงคุณก็คงไม่ตื่นเต้นหรือถ้าคุณรู้ทุกอย่าง ที่เป็นความยากลำบาก คุณก็คงจะหวาดกลัวตลอดเวลาที่สำคัญคือเวลาคุณรู้อะไรล่วงหน้าคุณจะมองสิ่งเหล่านั้นแบบมองข้ามพระคุณของพระเจ้าไปแล้วพอมันถึงเวลาที่คุณ เมื่อถึงเวลาที่เรื่องนั้นเกิดขึ้นจริงๆที่คุณต้องรับมือหรือต้องต่อสู้คุณก็จะมีพระคุณกับความเชื่อที่จะรับมือกับสิ่งเหล่านั้นได้พระเจ้าไม่เคยทิ้งเราโดยที่พระองค์ไม่ช่วยให้เราทำอะไรก็ตามที่เราต้องทำ และฉันบอกได้เลยว่าทุกๆคนต่างก็ต้องรอไม่ใช่คุณคนเดียวที่ต้องรอทุกคนก็ต้องรอเป็นส่วนหนึ่งของบททดสอบของความเชื่อของเราไม่รู้ว่าคุณจะเชื่อหรือเปล่าแต่คุณกำลังเติบโตในระหว่างที่คุณรอโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคุณฝึกที่จะรอคอยด้วยท่าทีที่ดีรู้ไหมความอดทนไม่ใช่แค่ความสามารถในการรอแต่เป็นการรักษาท่าทีของเราระหว่างรอคอย มาค่ะมีบางคนต้องตั้งใจฟังตรงนี้ให้ดีความอดทนไม่ใช่แค่การรอคอยเฉยๆ ถ้าพระเจ้าให้คุณรอคุณก็ต้องรอแต่คุณเลือกได้ว่า จะรอด้วยท่าทีที่ถูกต้อง หรือจะรอด้วยท่าทีที่มีแต่ความทุกข์ ดังนั้นการรอไม่ใช่แค่การนั่งเฉยๆรอให้บางอย่างเกิดขึ้นหรือความอดทนไม่ใช่แค่การรอคอยให้บางอย่างเกิดขึ้นแต่คนที่อดทนจะรู้วิธีทำตัวให้ดีระหว่างที่รอคอยดังนั้นอย่างหนึ่งที่เราต้องทำระหว่างรอก็คือให้เราพูดเสมอว่าพระเจ้าลูกเชื่อพระองค์ลูกเชื่อว่าพระองค์มีแผนการที่ดีสำหรับชีวิตลูกและลูกเชื่อว่าเวลาของพระองค์ ในชีวิตลูกนั้นสมบูรณ์ที่สุด โมเสสรอสี่สิบปี กว่าที่พระเจ้าจะใช้เขา ให้ปลดปล่อยคนของพระองค์พระเจ้าตรัสกับเขา แต่เขาลงมือทำก่อนถึงเวลา พยายามช่วยคนทั้งที่ยังไม่ถึงเวลาที่สมควร สุดท้ายก็ต้องเจอปัญหาต้องถูกกล่าวหากับการกระทำของตัวเอง จนเขาต้องหนีจากอียิปต์ไปอยู่ในถิ่นทุรกันดารนานถึง สี่สิบ ปี จากนั้นพระเจ้าก็เรียกเขาให้ทำสิ่งที่พระองค์ใส่ภาระใจให้เขาเมื่อ สี่สิบ ปีก่อนหน้านั้น จำได้ไหมว่าเขาวิ่งหนี ไม่มีใครบอกให้เขาหนีแต่เขาหนี เขาหนีไปอยู่ในถิ่นทุรกันดาร คุณรู้ไหมว่าคำว่ากลัว ไม่ได้แปลว่าตัวสั่นหรือประหม่าหรือกังวล คำว่ากลัวหมายถึงการหลบหลีกหรือหนีไปจากตรงนั้น ดังนั้นทุกครั้งที่พระเจ้าตรัสในพระคัมภีร์ว่าอย่ากลัวเลย เพราะเราอยู่กับเจ้า สิ่งที่พระองค์บอกจริงๆก็คือ ความกลัวจะเกิดขึ้นกับเจ้าแน่ แต่เมื่อไหร่ที่รู้สึกอย่าหนี จงยืนนิ่งอยู่ คอยดูความรอดจากพระยาเวห์ซึ่งทรงทำเพื่อเจ้าในวันนี้ ฉันอยากรู้ว่าพระเจ้าได้วางโอกาสต่อหน้าคุณมากแค่ไหนแล้ว ให้คุณทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ แต่เพราะคุณกลัวสิ่งที่ตัวเองไม่รู้ คุณก็เลยยังอยู่ในที่ที่คุณมองว่าเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัย แต่ถ้าคุณลองมองดูชีวิตตัวเองแล้วรู้สึกว่า มันน่าเบื่อ ไม่มีการผจญภัย ไม่มีเรื่องตื่นเต้น แต่คุณรู้ไหม มันเป็นความผิดของคุณเอง เพราะถ้าคุณไม่ก้าวออกไปทำในสิ่งที่พระเจ้าทรงเรียกให้คุณออกไปทำ คุณจะไม่มีวันได้สัมผัสกับชีวิตที่พระองค์ทรงจัดเตรียมให้คุณ ฉันมักจะพูดว่าก้าวออกไปและค้นหาดู มีคนมากมายไม่รู้ว่าพระเจ้าต้องการให้พวกเขาทำอะไร ก็ฉันไม่รู้ว่าพระเจ้าอยากให้ฉันทำอะไร รู้ไหมตอนฉัน เริ่มต้นเอาจริงเอาจังในความสัมพันธ์กับพระเจ้า ย้อนไป ตอนยุค เจ็ดสิบ พระเจ้าสัมผัสชีวิตของฉัน และเติมเต็มฉันด้วยฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ฉันเป็นคริสเตียนมานานแล้ว แต่ตอนนี้ฉันกลายเป็นคริสเตียนที่ไฟแรง ฉันหมายถึงฉันอยากรับใช้พระเจ้า แต่ฉันไม่รู้ว่าพระองค์อยากให้ฉันทำอะไร ตอนนั้นฉันไม่รู้เลยว่า ฉันถูกเรียกให้มาสอนพระวจนะพระเจ้า รู้ไหมว่าฉันทำยังไง ทุกๆโอกาสที่อยู่ตรงหน้าฉัน ฉันจะก้าวออกไปแล้วลองทำดู งานแรกที่ฉันทำ ที่เป็นงานรับใช้พระเจ้าก็คือ ฉันเข้าร่วมกับกลุ่มสมาชิกที่โบสถ์ในเช้าวันเสาร์ ไปที่ตัวเมืองเซนหลุย ซึ่งเป็นเมืองที่ฉันอาศัยอยู่ตอนนั้น เราไปแจกใบปลิวประกาศ บอกตามตรง ฉันไม่ได้ถูกเรียกให้ทำงานประกาศตามท้องถนน มันเป็นเรื่องยากสำหรับฉัน แต่มันเป็นโอกาสที่ฉันจะได้ทำบางอย่าง ฉันก็เลยก้าวออกไป ลงมือทำ ถัดมาจากนั้นสิ่งที่ฉันลองทำก็คือ งานดูแลเด็กที่โบสถ์กำลังต้องการคนช่วยดูแลเด็กๆ ตอนเช้าวันอาทิตย์ ทำไปได้แค่สองอาทิตย์เท่านั้นเอง ทั้งฉันกับเด็กๆต่างรู้เลยว่าฉันไม่ได้ถูกเรียกให้ทำงานดูแลเด็กๆ แต่ครั้งแรกที่ฉันลองสอนพระคัมภีร์ โอ้โห ฉันค้นพบที่ของฉันแล้ว รู้ไหมคุณต้องหาที่ของคุณ คุณต้องหาที่ที่ เหมาะกับคุณ ที่ที่เหมาะกับตัวตนข้างในของคุณ ที่ที่เหมาะกับคุณจริงๆ ที่ที่คุณรู้สึกสบายใจ พระเจ้าจะไม่เรียกให้คุณทำงานที่คุณต้องทุกข์ใจตลอดเวลาระหว่างที่คุณทำ ฉันอยากจะแนะนำว่าก้าวออกไปและค้นหาดูว่าพระเจ้าอยากให้คุณทำอะไร แล้วคุณจะประหลาดใจแน่ว่าคุณทำอะไรได้บ้าง ถ้าเพียงแต่คุณก้าวออกไป พระเจ้าทำอะไรผ่านทางชีวิตคุณได้บ้าง คุณจะไม่มีวันรู้ว่าคุณทำถูกถ้าคุณไม่เต็มใจที่จะลองผิดดูบ้าง มาค่ะ มีบางคนต้องได้ฟังประโยคนี้ คุณจะไม่มีวันรู้ว่าคุณทำถูกถ้าคุณไม่เต็มใจที่จะลองผิดดูบ้าง มันไม่ใช่จุดจบของโลกถ้าคุณจะก้าวออกไปลองทำบางอย่าง ที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากทำหรือพระเจ้าอยากให้คุณทำ แต่ถ้ามันไม่ได้ผลคุณก็แค่ถอยออกมาแล้วบอกว่าโอ้ฉันตัดสินใจผิดไป แต่อย่างน้อยคุณก็ได้ขีดฆ่าเรื่องนั้นไปแล้วบอกว่าฉันรู้แล้วว่างานนั้นไม่เหมาะกับฉัน ฉันเชื่อว่ามีบางคนที่ดูอยู่ตอนนี้ที่คุณจำเป็นต้องได้ยินเรื่องที่ฉันกำลังพูดจริงๆ เพราะคุณไม่พอใจชีวิตของตัวเอง แต่มันเป็นเพราะคุณเองที่คุณไม่ยอมก้าวออกไปด้วยความเชื่อ ชีวิตคุณไม่มีเรื่องน่าตื่นเต้นเลย เพราะคุณใช้ชีวิตกับความกลัวมากเกินไป ทัศนคติใหม่ ที่คุณควรจะมีในชีวิตคือ ฉันจะไม่กลัว ฉันไม่ได้บอกว่าคุณจะไม่รู้สึกกลัวนะ แต่คุณจะไม่ยอมแพ้ให้กับความกลัว เพราะว่าพระเจ้าทรงอยู่กับคุณ โยเซฟ รอ สิบสี่ ปี พระเจ้าให้เขาฝัน ฉันหมายความว่าจากตรงนั้นทุกอย่างก็เลวร้ายลง เคยไหมที่คุณรู้สึกว่าพระเจ้าตรัสกับคุณ แต่ก็ไม่มีอะไรเลย นอกจากปัญหาเรื่องแล้วเรื่องเล่า ฉันเคยมีประสบการณ์แบบนั้น โยเซฟก็เหมือนกัน เขาฝันแล้วไปเล่าให้พวกพี่ชายฟัง พวกพี่ชายก็เลยไม่พอใจ หลังจากนั้นพอพวกเขาออกไปล่าสัตว์ด้วยกัน สุดท้าย เขาถูกขาย ให้พ่อค้าทาส แล้วฆ่าสัตว์ตัวหนึ่งเอาเลือดมาละเลงที่เสื้อของเขา แล้วเอาเสื้อคลุมไปคืนให้พ่อบอกว่าเขาถูกสัตว์ร้ายฆ่าตาย จนในที่สุดเขาได้ไปอยู่ที่อียิปต์ ทุกๆที่ที่โยเซฟไปพระเจ้าประทานความโปรดปรานให้เขา ฉันชอบที่พระคัมภีร์บอกว่าพวกพี่ชายของโยเซฟเกลียดเขา และเกลียดเขามากขึ้นมากขึ้นทุกที แต่พระเจ้าสถิตอยู่กับเขา พระเจ้าสถิตกับเขา เห็นไหม ไม่ว่าใครจะต่อต้านคุณ และไม่ว่าใครจะบอกคุณว่าคุณยังไม่ดีพอ หรือคุณทำไม่ได้ หรือไม่มีวันทำได้ ถ้าพระเจ้าอยู่กับคุณแล้ว คุณจะทำทุกอย่างที่พระเจ้าบอกให้คุณทำได้ ถึงเวลาแล้วที่คุณต้องใช้ชีวิตกล้าหาญกว่านี้ ถึงเวลาที่คุณต้องออกไปค้นหาดูว่าคุณทำอะไรได้บ้าง อับราฮัมรอ ยี่สิบ ปี หลังจากที่พระเจ้าให้สัญญาว่าเขาจะมีลูกเป็นของตัวเอง และเรากำลังพูดถึงคนที่มีเหตุผลสมควร ที่จะสงสัยหรือไม่เชื่อสิ่งที่พระเจ้าตรัสนั่นก็คืออับราฮัมกับซารา คือเธอผ่านช่วงวัยเจริญพันธุ์มาแล้ว และเขาก็อายุเกือบร้อยปี อายุขนาดนั้นก็คงจะดูแลลูกเล็กๆไม่ไหวแล้ว แต่ถึงอย่างนั้น พระเจ้าตรัสว่าเราจะให้เจ้ามีลูกของตัวเอง และพระคัมภีร์บอกว่าอับราฮัมเชื่อพระเจ้า และเขาถูกนับเป็นผู้ชอบธรรมของพระเจ้า คุณอยากเป็นผู้ชอบธรรมกับพระเจ้าไหม เชื่อสิ การเป็นคนชอบธรรมกับพระเจ้าไม่ใช่การทำทุกอย่างถูกต้อง แต่เป็นการเชื่อในผู้ที่พระองค์ทรงส่งมา ยอห์นบทที่หกข้อยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า ให้คำอธิบายที่ดีมากเกี่ยวกับเรื่องนี้ตอนที่เหล่าสาวกถามว่าเราต้องทำอย่างไรจึงจะทำงานของพระเจ้าได้ เราต้องทำอย่างไรเพื่อให้พระเจ้าพอพระทัย และคำตอบก็คือนี่เป็นสิ่งที่พระเจ้าต้องการจากท่าน คือให้ท่านเชื่อในผู้ที่พระองค์ได้ส่งมา ดังนั้นอับราฮัมกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่เป็นไปไม่ได้เลย ถึงแม้ว่าบางเรื่องเป็นไปไม่ได้สำหรับมนุษย์ แต่ทุกสิ่งเป็นไปได้โดยพระเจ้า แต่เขาต้องรอ ยี่สิบ ปีที่เขารอคอย ถือเป็นเวลาที่นานมากที่ต้องต่อสู้กับความกลัว แต่เขาเชื่อพระเจ้า และนั่นถือว่าเขาเป็นคนชอบธรรม ฉันขอถามอีกครั้ง คุณอยากเป็นผู้ชอบธรรมกับพระเจ้าไหม วางใจพระองค์ เชื่อพระองค์ เชื่อเสมอว่าพระเจ้าอยู่ข้างคุณ และพระองค์มีแผนการที่ดีสำหรับคุณ แม้แต่เวลาที่คุณทำบาปให้คุณอธิษฐานด้วยความเชื่อ ทูลขอให้พระองค์ยกโทษให้คุณ และกำจัดความบาปของคุณออกไปไกลเท่ากับตะวันออกห่างจากตะวันตก บางครั้งที่ฉันสอนคำสอนเรื่องความเชื่อ แล้วก็มารู้ตัวว่า ตัวเองกำลังสงสัยว่าคำเทศนาของฉันเรื่องความเชื่อมันถูกต้องไหม ดังนั้นเราทุกคนมีเรื่องที่ต้องตัดสินใจตลอดเวลา เพื่อจะรักษาตัวเองในความเชื่อ คุณรู้ไหมฉันได้รับการทรงเรียกจากพระเจ้าให้มาทำงานตรงนี้ในเดือนกุมภาพันธ์ปีหนึ่งเก้าเจ็ดหก ถ้าคุณลองนับดูจะรู้ว่ามันนานมาแล้ว ผ่านมาแล้ว สี่สิบห้า หรือ สี่สิบหก ปีอะไรประมาณนั้น และฉันเริ่มต้นด้วยจุดเริ่มต้นเล็กๆ อย่าดูถูกการเริ่มต้นก้าวเล็กๆนะ นาน ห้า ปีที่ฉันสอน พระคัมภีร์ในบ้านของฉันกับนักเรียน ยี่สิบห้า คน ห้า ปี ฉันลาออกจากงานประจำ ทั้งที่รายได้ดีเพื่อจะมาศึกษาเตรียมตัวสำหรับงานสอน เพราะฉันไม่เคยเรียนในโรงเรียนพระคัมภีร์ ฉันไม่มีความรู้ด้านนี้ ฉันไม่รู้ว่าต้องทำยังไงบ้าง แต่พระเจ้ารับรองกับฉันว่าพระองค์รู้ และถ้าฉันก้าวออกไปด้วยความเชื่อ พระองค์จะทำให้สำเร็จ แล้วพระองค์ก็ทำจริงๆ ตลอด ห้า ปีที่มีคนมาเรียน แล้วฉันก็รู้สึกเหมือนพระเจ้าอยากให้ฉันวางงานตรงนั้นลง ดังนั้นฉันก็เลยวางลง จริงๆ ฉันได้ยินพระเจ้าตรัสว่า จงวางลงดูเถิดเราจะทำสิ่งใหม่ ฉันคิดว่าสิ่งใหม่ที่ว่าก็คือ ฉันจะได้ออกไประดับโลกแล้ว ความฝันของฉันจะถูกเติมเต็มแล้ว ฉันจะได้สอนคนมากมายในการประชุมใหญ่ เดินทางไปต่างประเทศออกไปทำงานเหล่านี้ แต่สิ่งถัดไปที่เกิดขึ้นก็คือ หนึ่งปีเต็ม ฉันไม่ได้ทำอะไรเลย เหมือนกับพระเจ้าวางฉันไว้บนชั้น และบอกว่ามาดูกันว่าตลอดปีนี้ความเชื่อของเจ้าเป็นยังไงบ้าง คุณรู้ไหมฉันไม่รู้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่พอฉันมองย้อนกลับไปตอนนี้ฉันเห็นเลยว่าพระเจ้าทำอะไรกับฉันบ้างในปีนั้นที่มันต้องเกิดขึ้นก่อนก่อนที่พระองค์จะยกชูฉันขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง เพราะฉันมีปัญหาที่ชอบเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น และพระเจ้าต้องให้ความมั่นใจกับฉันที่ฉันจะเป็นตัวของตัวเองก่อนที่พระองค์จะปล่อยให้ฉันออกไปทำงานรับใช้ที่พระองค์เตรียมให้พระองค์ไม่อยากให้ฉันออกไปทำพันธกิจแบบที่พยายามเลียนแบบหรือเป็นเหมือนคนอื่นพระองค์อยากให้ฉันติดตามพระองค์หลังจากนั้นฉันก็ทำงานที่โบสถ์อีกห้าปีภายใต้การนำของคนอื่น ซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายเสมอไปเพราะไม่ใช่ว่าฉันจะทำอะไรก็ได้ที่ฉันอยากทำฉันต้องยอมอยู่ใต้อำนาจ <coughs> และฉันพูดบ่อยมากว่าคุณไม่มีทางเหมาะสมที่จะเป็นคนมีอำนาจจนกว่าคุณจะรู้จักการอยู่ใต้อำนาจซะก่อนฉันทำงานที่นั่นนานห้าปีเป็นงานที่ดีจัดการประชุมสตรีที่มีคนมา สี่ถึงห้าร้อย คนต่อสัปดาห์ฉันทำหน้าที่เทศนาเวลาศิษยาภิบาลไม่อยู่ฉันสอนในโรงเรียนพระคัมภีร์มีเพื่อนเยอะแยะถือเป็นงานที่ดีจากนั้นพระเจ้าก็บอกฉันว่าหน้าที่ของฉันที่นั่นสำเร็จแล้วฉันต้องออกไปเหนือใต้ตะวันออกตะวันตกปัญหาเดียวก็คือไม่มีใครรู้จักฉันทั้งเหนือใต้ออกหรือตกฉันก็เลยงงว่าแล้วฉันจะไปไหนดีล่ะโอ้โห ตอนที่ฉันออกมาในใจของฉันตื่นเต้นมากแต่ภายนอกก็กลัวมาก คุณเคยรู้สึกอย่างนั้นไหม เราต้องไปตามเสียงข้างในพระเจ้าให้คุณมีสันติสุขกับเรื่องอะไรในใจและสิ่งที่คุณรู้จากข้างในว่านั่นคือสิ่งที่คุณอยากทำไม่ใช่สิ่งที่เนื้อหนังบอกให้คุณทำแน่นอนตอนนั้นฉันกลัวมากเราใช้เวลานานมากกว่าจะได้จัดการประชุมใหญ่เราเริ่มต้นด้วยการเปิดสถานีวิทยุ สองสาม สถานีแล้วเราก็เดินทางไปที่ต่างๆเท่าที่เราจะขับรถไปได้เพราะเราไม่มีเงินพอจะขึ้นเครื่องบินฉันคงไม่เล่าเรื่องทั้งหมดให้คุณฟังแต่มันเป็นการเดินทางที่ยาวนานและเป็นการเดินทางของความเชื่อแล้วรู้ไหมทุกวันนี้บางครั้ง ฉันอยากจะมีโอกาสนั่งกับใครสักคนแล้ว เล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังเพราะคนทั่วไป มักจะคิดว่า พวกเขาต้องมีเงินต้องมีนั่นต้องมีนี่มีบางอย่างฉันคิดว่าแค่ความเชื่อก็พอแล้ว ฉันจำได้ว่ามีคนถามแม่ชีเทเรซาก่อนที่เธอจะเดินทางไปอินเดียเพราะเธอไม่มีอะไรเลยเธอบอกว่าฉันมีเงินสามเพนนีกับพระเจ้าและนั่นคือทั้งหมดที่ฉันต้องการแล้วเธอก็ไปที่นั่นได้ทำงานที่มีคุณค่ายิ่งใหญ่มาก นึกออกไหมอย่ามองหาแต่สิ่งที่คุณไม่มีให้มองความจริงที่ว่าคุณมีพระเจ้าและเชื่อในพระองค์แล้วให้ความเชื่อเอาชนะความกลัวเหล่านั้นเพราะฉะนั้นฉันยังอยู่ตรงนี้ หลายปีมานี้ ทำสิ่งที่พระเจ้าเรียกให้ฉันทำเมื่อ สี่สิบหก ปีที่แล้วแล้วฉันก็ทำมาได้ประมาณ ยี่สิบ ปีแล้วแต่มันไม่ได้เกิดขึ้นเพียงชั่วข้ามคืน พระเจ้านำฉันบนเส้นทางที่ยากและยาวนานมากแม้ว่าจะมีเส้นทางที่สั้นกว่า ตอนที่พระเจ้านำชาวอิสราเอลออกจากอียิปต์พระคัมภีร์กล่าวไว้ ในอพยพบทที่สิบสามข้อสิบเจ็ดเมื่อฟาโรห์ปล่อยประชากรไปแล้วพระเจ้าไม่ได้ทรงนำพวกเขาไปทางแผ่นดินของคนฟิลิสเตียแม้ว่าจะเป็นทางใกล้ เพราะพระเจ้าตรัสว่าเกรงว่าเมื่อประชากรไปเผชิญสงครามเข้าพวกเขาจะเปลี่ยนใจและกลับไปยังอียิปต์ตรงนี้สำคัญมากเพราะสิ่งที่คุณต้องเข้าใจคือบางครั้งเวลาที่พระเจ้านำคุณไปทางที่ไกลและยากลำบาก แท้จริงแล้วมันคือการเรียนรู้ สำหรับสิ่งที่คุณต้องทำอีกหน่อยในภายหลัง คุณต้องเข้าโรงเรียนของพระวิญญาณบริสุทธิ์ก่อน ก่อนที่คุณจะถูกส่งออกไปทำงานที่พระเจ้าเรียกให้คุณทำ ดังนั้นพระเจ้าบอกพวกเขาว่าพระองค์จะพาพวกเขาไปยังดินแดนแห่งพันธสัญญาที่พวกเขาต้องเข้าไปและครอบครอง รู้ไหมฟังเผินๆมันเหมือนเราก็แค่ เข้าไปแล้วมันก็เป็นของเราแล้วแต่ฉันรู้สึกทึ่งพอได้ศึกษาคำว่าครอบครองถึงได้รู้ว่ามันหมายถึงการขับไล่ผู้ครอบครองในปัจจุบันออกไปก่อนนี่คือเหตุผลที่พระองค์ตรัสว่าทรงนำพวกเขามาทางที่ยากลำบากและไกลกว่าเพราะพวกเขายังไม่พร้อมสำหรับการทำสงครามพวกเขาจะต้องเข้าไปยึดดินแดนที่พระเจ้าประทานให้แล้วแต่พวกเขาต้องเข้าไปรับเอา และพระเจ้าได้เตรียมชีวิตที่วิเศษให้คุณแล้วแต่คุณจะต้องรับมันไว้ คุณจะไม่นั่งเฉยๆรอให้ทุกอย่างตกลงมาหาคุณคุณต้องรับฟังถ้อยคำของพระเจ้าที่มาถึงคุณในใจคุณและคุณต้องแน่ใจว่ามันสอดคล้องกับพระคัมภีร์แล้วก้าวออกไปด้วยความเชื่อทำในสิ่งที่คุณเชื่อว่าพระเจ้าบอกให้คุณทำและพระองค์จะไม่มีวันทอดทิ้งคุณไปไหนเลย คือพระเจ้าฝึกฝนพวกเขา ระหว่างที่อยู่ในถิ่นทุรกันดาร ซึ่งสถานการณ์ไม่ได้ง่ายเลยพวกเขาต้องพึ่งพระเจ้าทุกครั้งทุกอย่างพวกเขาไม่มีอาหารพวกเขาไม่มีน้ำและนานหลายปีที่พระเจ้าส่งอาหารที่เรียกว่ามานาลงมาทุกวันซึ่งพวกเขาจะเก็บไว้เยอะๆเผื่อวันหลังก็ไม่ได้พวกเขาสามารถเก็บได้สำหรับหนึ่งวันเท่านั้นวันเดียวยกเว้นวันสะบาโตเพราะว่าเขาทำการงานในวันสะบาโตไม่ได้ก็เลยต้องเก็บเผื่อสองวันในวันก่อนหน้า ถ้าคุณลองวิเคราะห์เหตุการณ์นี้ดูจริงๆลองนึกภาพดูว่ามันลำบากแค่ไหนเพราะอาจจะมีความคิดเกิดขึ้นว่าและถ้าพรุ่งนี้พระเจ้าไม่ประทานให้ล่ะ แต่ถ้าหากว่าเก็บเกินกว่าที่จำเป็นในวันนั้นมันก็จะเน่าและเหม็น ฉันคิดว่าบางคนมีชีวิตที่เหม็นเน่าเพราะเขาไม่เต็มใจทำตามการทรงนำของพระเจ้าและพยายามดิ้นรนที่จะทำด้วยตัวเองอยู่เสมอทั้งที่สิ่งนั้นมีแต่พระเจ้าเท่านั้นที่ให้ได้ถ้าพวกเขาเชื่อวางใจในพระเจ้าฉันจะพูดอีกครั้งเพราะมีบางคนต้องได้ยินประโยคนี้ บางคนพยายามดิ้นรนด้วยกำลังของตัวเองทั้งที่มีแต่พระเจ้าเท่านั้นที่จะมอบสิ่งนั้นให้ได้ ดังนั้นคุณต้องเริ่มวางใจพระเจ้าและดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อ